เกมนี้เกมสำคัญนะ เราต้องอยากจะผ่านเข้าไปเล่นรอบชิงให้ได้ แล้วก็เป็นแชมป์ไม่ได้ในเกมนี้ ทุกคนอยากชนะ เราต้องโชว์ character ด้วยการอยากชนะออกมาในสนามด้วยไม่ใช่แค่อยากชนะอย่างเดียวมันต้องโชว์ออกมาให้เห็นด้วยว่าเราอยากชนะขนาดไหน ช่วยกันเลยผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้
ทีมชาติไทยกำลังจะกลับมาที่เชียงใหม่อีกครั้งกับฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 49
วันนี้ก็แฟนบอลเต็มสนามมาโน่ก็ได้มาดูตั้งแต่คู่แรกแล้ว แล้วก็ผู้เล่นทุกคนก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมกันหมดทุกคนนะพร้อมที่จะทำให้เต็มที่เชียงใหม่ก็เป็นจังหวัดที่สวยงามนะแฟนบอลก็เข้ามาเชียร์กันเต็มวันนี้เพราะฉะนั้นเราต้องการจะทำให้แฟนบอลมีความสุขด้วยการเก็บชัยชนะเข้ารอบชิงให้ได้นะครับ
The rest, guys, enjoy the game, be confident, be dominant, control the game, control the ball. I trust you 100% and I know that we will be in that final on Sunday.
ปีที่แล้วประสบการณ์มีแล้วนะครับ เริ่มต้นไม่ดีแต่นาทีแรกเป็นไง ปีนี้ขอดีตั้งแต่นาทีแรกเลยทั้งหมดเลยฟังกินกระบอกเลย
เกมนี้เกมสำคัญนะ เราต้องอยากจะผ่านเข้าไปเล่นรอบชิงให้ได้ แล้วก็เป็นแชมป์ไม่ได้ในเกมนี้ ทุกคนอยากชนะ เราต้องโชว์ character ด้วยการอยากชนะออกมาในสนามด้วยไม่ใช่แค่อยากชนะอย่างเดียวมันต้องโชว์ออกมาให้เห็นด้วยว่าเราอยากชนะ ขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นลูกกลางอากาศหรือลูก challenge ต่างๆ เราต้องชนะให้ได้บอลแรกเราเก็บให้ได้ ช่วยกันเลยผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้1 2 3
Come on, guys, come on.
สวัสดีครับท่านผู้ชม AIS Play นะครับนำท่านผู้ชมมาที่สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีนะครับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 49 นะครับเกมนี้เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยนะครับพบกับทีมชาติเลบานอน ให้มาจังหวะนี้มองไกลแล้วพรรษา โลยขึ้นไปโบงตั้งคืนกลับมาจะให้มิโกซันจิ้มได้ธีรศิลป์ไหลต่อมาจังหวะนี้ธีรทรไหลมาเข้าช่องให้มิโกซัน ยิงลูกนี้โอ้โห แม่บอลมันยังไม่มีน้ำหนักนะครับโดนขวางไว้ บอลตกมาถึงสุภโชคคืนธิติพันธ์เปิดไม้ธีรศิลป์แดงดาหลุดไปไม่มีธงธีรศิลป์เลือกเป้าโอ้โหยิงไปตรงตัวครับ โอ้โหไม่มีธงขึ้นด้วย ตอนแรกนี่มีชะงักนิดนึงนะครับเยอะเท่าไหร่
มีลุ้นด้วยกันไม่
สารัตเปิดโค้งมาลูกนี้ได้โป่งโดยมิคสันชนเสาโอ้โหเคลียร์ไม่ดีแต่ว่าจังหวะนี้จะไปข้างหน้ายังพยายามไถไปนะครับนาเดอร์มาต้าล่วงลงไปไม่ได้ฟาวเอาครับไทยมาบดินทร์ ยัดเข้ามาตรงกลางบอลเลยมาจังหวะนี้ได้ยิงโดยพรรษาติดแล้วก็ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นฟรีคิกครับธิติพันธ์ล่วงลงไป ซูนี่เปิดโอ้โหยัดเข้ามาชัดชัยรับกระชอกนะครับ แต่ว่าก็ยังตามมาตะคุบซ้ำได้ไม่มีผู้เล่นเลบานอนอยู่ตรงนั้น
ยิงยัดมาเลยครับ
โดนโมงสกัดได้ก่อนสุภโชคเก็บได้ สุภโชคออกไปขวามิเคลสัน นิโคลัสมิเคลสัน โยกเข้ามาแล้วเปิดด้วยสายหยอดเข้าไปลูกนี้ได้โมงธิติพันธ์โอ้ยบอลมันข้ามคานครับ กดไม่ลง ครับทด5นาทียังมีลุ้นนะครับ กับประตูแรกของเกมนี้ บอลขึ้นมากฤษดา นิโคลัส ก็ยังไม่เปิดครับ กลับมาตั้งตรงกลางสารัต วีระเทพ เร่งมากขึ้นนะครับตอนนี้จังหวะการออกบอลเร็วขึ้นบดินทร์ โอ้โหมีพื้นที่บดินทร์เลือกยังไงบดินทร์เลือกเปิดอ้าวเรียบร้อยเลยครับสกัดเข้าประตูตัวเองครับธีรพัฒน์มายุทธโอ้โห 1-0 ครับสำหรับทีมชาติไทย แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับทีมชาติไทยออกนำเลบานอนไป1-0นะครับ เอาครับเกมการแข่งขันในครึ่งหลังนะครับเลบานอนเป็นฝ่ายเคลียร์บอลบ้างจารียอดเข้ามาลูกนี้เก็บได้แล้วลองยิงซ้ายมานาเดอร์มาต้านะครับข้ามคาน เดี๋ยวสิงห์เก็บบอลไว้ได้สวยไหลเข้าช่องไม่ถึงสุภโชคเอามาถึงสุภโชคอีกทีไหม แล้วก็ไปดึงอีกแล้วไปเหนียวครับสุภโชค ฟาวครับ จีเข้าไปแล้วมาทางซ้ายสุด ครับมาทุกหลุดเข้ามามาทุกลูกนี้ขักเข้ามาแล้วก็ยิงลูกนี้ ธีราทรยกเข้ามาจังหวะนี้สารัตเสียบอลแต่ว่าธีราทรพยายามเข้าไปแย่งปฐมพลให้มาที่สารัตหยอดโด่งมามิเคลสัน ดูดบอลลงได้ มีทางสุภโชคนะครับยืนขอบอลอยู่แต่เลือกเปิดมาจังหวะนี้โมงเรียบร้อยครับธีรศิลป์แดงดาทำประตูให้กับทีมชาติไทยแซงขึ้นนำเลบานอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอ้โหนาที 85 ครับเนี่ยครับครึ่งหลังเกมของไทยเราไม่ดีแต่มีความเด็ดขาดครับธีรศิลป์แดงดาครับโยนสกอร์ให้ไทยเรานำอีกครั้งเป็น2-1โอ้โหมาโน่คลายความกดดันไปได้เยอะเลยครับประตูนี้
อันนี้ไม่ใช่ภูเขาเลยครับตอนนี้ต้องเป็นยอดเขาเอเวอเรสต์เลยครับยกออกจากอก โอ้โหธีรศิลป์ครับ คือจริงๆวันนี้แทบจะเล่นไม่ออกเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแต่นี่แหละครับทีเด็ดในจังหวะสำคัญของเขา เล่นสั้นๆกันอยู่ตรงมุมธงแล้วครับ6 นาทีหมดแล้วสุภโชค ธีรทรยัดเข้าไปบอลยังไม่ออกเข้าไปลุมแล้วสุดท้ายออกหลัง ผู้ตัดสินเปิดลูกบิดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้ทีมชาติไทยครับเฉือนเอาชนะเลบานอนไปได้2-1ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพได้สำเร็จครับ
โอเคก็มีหลายอารมณ์อะไรเงี้ยก็เราก็ทำได้ดีด้วยมีช่วงเวลาที่ทำได้ไม่ค่อยดีด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็ชนะมาได้อะไรเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณเสียงเชียร์กับแฟนบอลที่อยู่ที่นี่ครับแล้วก็คนที่ให้กำลังใจอยู่ที่บ้านก็ เราก็พยายามกันอย่างหนักแล้วก็สุดท้ายเราคว้าชัยชนะได้นัดนี้